การละครั้งหนึ่ง มีพี่น้องสองคน ชื่อฮันเซลกับเกรเทล อาศัยอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยงในกระท่อมกลางป่า ครอบครัวแร้นแค้นอาหารไม่พอ วันหนึ่ง แม่เลี้ยงวางแผนให้พ่อพาเด็กทั้งสองไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า ฮันเซลแอบได้ยินแผนร้าย จึงออกไปเก็บก้อนกรวดสีขาวเล็กๆซ่อนไว้ในกระเป๋า วันรุ่งขึ้นระหว่างที่เดินลึกเข้าไปในป่า ฮันเซลแอบโรยก้อนกรวดไว้ตามทางโดยไม่ให้ใครเห็น เมื่อพ่อแม่ทิ้งพวกเขาไว้กลางป่า เด็กทั้งสองก็เดินตามรอยกรวดกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัย แม่เลี้ยงโกรธจัดและวางแผนให้พ่อพาไปปล่อยในป่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอล็อกประตูบ้านไว้ ฮันเซลจึงออกไปเก็บกรวดไม่ได้ เขาจึงแอบเก็บเศษขนมปังแทน แล้วโรยไว้ตามทางเหมือนเดิม แต่เมื่อพวกเขาพยายามเดินกลับบ้านในตอนเย็น กลับพบว่านกในป่ากินเศษขนมปังหมดแล้ว เด็กทั้งสองจึงหลงทางในป่า ในป่าพวกเขาเจอบ้านที่ทำจากขนมหวาน และถูกแม่มดใจร้ายหลอกเข้าบ้าน แม่มดจับฮันเซลขังไว้เพื่อขุนให้อ้วนแล้วจะกิน ส่วนเกรเทลต้องทำงานในบ้าน วันหนึ่งแม่มดเผลอขึ้นเตา เกรเทลจึงดันแม่มดเข้าเตาไฟและปิดประตูขังไว้ สองพี่น้องหนีออกมา ค้นบ้านแม่มดเจอสมบัติมากมายแล้วเดินทางกลับบ้าน พ่อดีใจมากที่ลูกปลอดภัย ส่วนแม่เลี้ยงหายไปแล้ว ครอบครัวจึงได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข